สบายดีพี่น้อง เอาก้อยลูกก้อยก้อย เอาก้อยก้อยอีร้อยก้อยแนวใด โอ้ยปีไผน่ะโอ้ยคือตูนแท้น่ะโอ้เออทูเออ แม่จับลิ้นจับไว้ต่ำเด้อมันไปโคนมามันก็จับทูตัวตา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 โลเห็นบ่ซุปแดงๆน่ะ
โอ้ยเห็นยังกับของแม่นะ จะซื้อให้แม่จักอัน
<laughs> สบายดีพี่น้อง <laughs> บ่เห็นนางหมูแต่หึงเลยพี่น้องเอ้ย
จะซื้อให้แม่จักอันเลย
มึงดู
โอ้
เป็นหวัดโอ
บ่ได้ยังให้แม่
้ย
แล้วไปลิ้นของแม่จนหมดเลยหมุนหมดเลย
เอาควายลูกควาย ขาขาขาแข็ง <laughs> แล้วจังสร้างอยากเฮ็ดบ่ไผอันบอกให้เฮ็ดนั่นน่ะลูก เอาควายควายขาโอ้ยสะออนเด้ สะออนขาเด้อืม อืม เป็นหวัดเป็นไอโอ้ยอากาศก็เปลี่ยนอยู่เรื่อยๆ พวกน้ำวุ่นกันอาบน้ำล่ะ เฮ็ดหยังก็เดี๋ยวนี้ ลูกมากล้วยไหมขี้มูกตันดังอยู่ มื้อเช้านี่สาวไปล้างดังให้ซะบ่
อืมอืม
เฮ็ดหยังน่ะ แม่น่ะล้างให้บ่ได้บ่ให้ล้าง มึงดู เฮ็ดอีหยังบ่ลอย แม่ <laughs> เอาเอิ้นพ่อดูใส่พ่อเด้ พ่อจ้อย เอิ้นดู ใส่พ่อจ้อยเด้ ขาขาแม่ขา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 โอ้ย เอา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 แบะมาแบะมาเอาควาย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 ไว้ ควาย อืมเฮ็ดหยังอะนะ อ่าตัวขี้แค่คอ <laughs> เงยคอขึ้นใหม่ด้วยมุ มุทิตา ปูมุทิตาเอ้ย ป้าเธอบ่เห็นนางหมูแต่เฮิงเลยพี่น้องหลายคลิปแล้วเบิ่งคลิปนี่สิลองจัดเต็มเบิ่ง ทู ทูงามไว้ทูจ้าไว้ สบายดี สบายดีป้าลุง เอาเว้าดู เอาเว้าก่อนสบายดีป้าลุง ไปแล้วไปแล้ว เอาแม่แม่เอาแม่เอาหายเจ้านะ
อืม
เอาไปเออเอาไว้เอาไว้เออเออเออ เออแม่รู้จักได้
ป้าตัวน้อยไก่ตัวน้อย
ปลาโตโชโช โช ล่มแท้ๆโอ้โกโกโกเกือบบ่ได้กิน มาแม่เอาไว้มามาแม่เอาไว้ไปเอ้ยเป๊ะไปดิไปกดเป๊ะผู้ เออเออมามาเออให้แม่เบิ่งดูเออแนวไหนลูกเออแนวไหน อีเลยเออแนวไหน เออไปอยู่เครื่องกลางมันพุ่นยะแม่ โอ้ยพูนไปอยู่เครื่องกลางมันพุ่น <laughs> เเออเออเออดูลูกเออเออดู อืมอืม เอาเอาอืมแข่งขาแข่งขา อืมอืม โอ้ยหมูเอ้ย อีลอยสาวกินนมแม่ซะนะลูกเนาะ สาวเนาะคนเก่งเนาะ คนหูเนาะสาวบ่ หืม เป็นหยังเลยลูกอีลอยเถ่าเลยได้เขียวก็เต็มปากยังกินนมแม่อยู่พอแล้ว
กินกี่ไก่โป้บ่ ไม่กินหยังซะ
อีลอยกินนมอันกินนมกล่องอันนะลูกเนาะ หืม
ยังกะหือยังกะหือ
อีหยังกะหืม
กินกี่ไก่นวดบ่
กินข้าวบ่
กินหยังซะ
อ้าวกินข้าวก็บ่กินกินหยังซะบัดนี้ กินขี้ไก่คืออีแม่บ้าแล้วซะ
เอานมถอกจะถั่วแล้วก็เอาไปให้มา
โอ้
มันถอกจะแป้งมันกินกับบถอกกับบซ่าไอ้ไปเอาถั่วมาถอกใส่
อีหมูนี่ได้แม่
เอ้ยแล้วก็โยกไปผู้ โยกไปทางสบเกมบ่ทันได้เอามาจำถั่วหัน
อย่าว่าได้นมที่เลี้ยวเห็นบ่เลี้ยวบ่เห็นนี่นะเอาให้มากินน่ะ
เออเอามากินหมดเลย
เฮาเราดีใจว่าเพิ่นกินเบิดนมเบิดกบเป็นกล่อง
ก็บ่เห็นมันกินเห็นมันกินน้อยเดียวถอดทอมันออกแล้วก็ดูดแน่นอนแล้วก็
อืมเห็ดล่ม อย่าดื้อเลยหมูแข้งขานั่น
ถอกยายถ้าเราก็เอามามามากินแล้วก็มันบ่มันเลียกินหมดแล้วก็ถอกใส่ถ้วยให้มันแบบนี้
โอ้ย
นะ บอกอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
แม่ข่าวเฮาคืนอายเลยแม่
เมื่อยกูก็บ่เฮ็ดมันมันเฮ็ด
สบายดีป้าลุง อืม พบพ่อกับซ่องน้องมุทิตาเด้อ อ่ะบอกป้าลุงแน่กดไลค์กดแชร์ให้มุทิตาแน่เด้อ ให้ไว้ไว้ บอกคำโฆษณาให้มุทิตาแน่เด้อ พอได้เงินซื้อนม ให้ไว้ไว้ บอกไว้ไว้ป้าลุงเอ้ย เบิ่งคลิปให้หมูเฮ้อเนี่ยบ่แต่งนะ เบิ่งคลิปให้มุทิตาให้แต่ต้นจนจบแน่เด้อว่าสิ บอกคำโฆษณาให้แน่เด้อว่าสิ อ้าวคนกี่ตัง บอกป้าลุงเอาไว้ ฮึ น้องหมูอยากมีรายได้เทพื้นเฮือนว่าสิไว้ไว้ มึงดูหน้าม่อมแมมเจ้าหน่อยจะไปอาบน้ำถ่ายเขาแล้วก่อนไปนั่งเปอื้อไว้ อีจอกเดียวมนเขาไปยังนานนะเบิ้งเบิ้งเขาสิตีเพิ่นเบิ้งเบิ้งเบิ้ง มนไปยังเดี๋ยวนี้เบิ้ง ไปอื้อไว้ สู้มาอื้อของมันสู้เด็กเออพ้นสิมาอื้อสู้พ้นมาอื้อพ้นมาไว้มันบอกอื้อนี่อื้อไว้ อ่ะอื้ออื้อพร้อมอื้อพร้อม อื้ออื้อ เอ้ย <laughs> แข่งขาลายกับกาอยู่ได้จังเห็ดนั่นน่ะก็เห็ดมึงดูบ่ต้องห่วงพี่น้องว่ายันตกยันอันสลวยนะบ่ต้องห่วงเบิ่งดูแม่ผมจนลากขี้ดินแม่โม
โอ้ยมันยังเกาะอย่างหัวมันหนา
<laughs>
อืมมันจะ
จกปีมันเบิ่งเบิ่งเบิ่งให้ให้ป้าลุงเบิ่งปีมันก่อนเบิ่งเบิ่งเบิ่งปีมันก่อนเบิ่งปีมันก่อนเออไงไปเออเอออ่าอ่าขี่ไข่คอโอ้ยใส่คอคำอืมอ่ะยิ้มหวานดูลูกยิ้มหวานดูยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มงามยิ้มงามยิ้มงามแนวไหนลูกยิ้มงามแนวไหนยิ้มงามแนวไหนโอ้ยนางโวยบักเดียวเอ้ยอ่ะทุญาทุญารีบมายังนะนี่นะเบิงจกดากมันก่อนจกดากมันก่อนไปเออสู้สู้พ้นพ้นเออพ้นมาเออมันพ้นมาเดียวมามาขี่เปมันเดียวดีอันเดียวสิมาขี่เปอืมขี่ดูขี่ดูอีเราเห็นอะไรอืมอืมอืมเออเออให้ป้าลุงเบิ่งไงอะทูเออทูจ้าอ่ะบายบายดูลูกบายบายดูบายบายแล้วจุบละอ่ะจุบละเอออ่ะฟักยูให้ไหนเออสมบอกฟักยูในไหนฟักยูในไหนนี่ฟักยูฟักยูฟักยูในไหนบอกแม่มึงดู I love you เด้ I love you ให้ไหน I love you นะโมเบิ่งจกปีมันเบิ่งอะ I love you ในไหนในไหน I love you อ่าอ่าเป่าเค้กเป่าเค้กเป่าเค้ก Happy birthday to you อ่ะเป่าเค้กในไหนเพิ่งมาได้วันเกิดอีลอยเพิ่งมาได้เพิ่งมาได้วันเกิดหนึ่งสิงหานี่ก็สองปีว้ายวายวายอีหลีพี่น้องเอ้ยโอ้ยไปจกขี้ดังเอ๊ะขี้เดียดขี้เดียดดังนะมันเสร็จบอกแต่ทาบน้ำจังอันนั้นมันเปียกจังเอาเอ๊ะอูอูคือเด้อบ่อืมอืมดากนะถ้าไม่เรียบดูมีอะไรเป็นหยังเฮ็ดได้เฮ็ดได้โอ้เฮ็ดได้เฮ็ดได้ เฮ็ดอะไรเบิ่ง นี่ I love you เฮ็ดอันนี้นี่ นี่อันยกขึ้นยกขึ้นบัดนี้ I love you ป้าโทขี้ดัง อืมอยู่อยู่อ่ะอยู่อยู่อีแม่ดู I love you อีแม่ดู I love you ป้าลุงดูอ่า I love you ป้าลุง I love you ป้าลุงเดมาใส่แม่เดมา I love you ป้าลุงเอาไว้ ลงเองเรียบร้อยจิกจัก ใส่เกิบนะ เกิบปดอยู่ใส่ ใส่เกิบนะ ไปหาเกิบเกิบแม่นะนะ ส่องหายังเดี๋ยวนี้นะ ส่องหาเกิบนะ
เคยบอกพ่อพ่อรู้เรื่องหน่อยนะ
เออเฮาสิอาบน้ำให้ลูกเฮาแล้วนี่ โอ้ยดากดากไปอาบน้ำปะปะ หาเกิบหาเกิบหาเกิบพี่น้องหาเกิบ อ่ะเอออีกก่อนเอออีกก่อน เออแม่หาเกิบหายไป โอ้แสบเด้ แสบเปิดหมดแดงคันกัด เออดู เออ อืมอืมอีลอยไปลูกไผ่ หมูไปลูกไผ่วายหมูไปลูกไผ่วา อ่ะ I love you ดูลูก I love you ให้นะ I love you นะ I love you ดูเบิ้งเบิ้งจกปีมันเบิ้งเบิ้งเบิ้งจกปีมันเบิ้งฉุงกับหัวยานแล้ว I love you I love you อ่ะ you you เอาบาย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  อ่ะทุญาทุญาเลยบายบาย เฮ็ดหยังนะบ่แม่น I love you อันนี้นะ อ่ะบายบายบัดนี้ บายบายก่อนจังจูบลา อ่ะจูบลาเออพอๆกันคลิปหน้าเด้อ น้องหมูขี้ดื้อไปก่อน อันยิ้มหวานยิ้มหวาน อันนาบูด อ่ะสบงอสบงออันนาบูดสบงอ อ่ะสบงอสบงอ สบงอรับตาสังนั่นไหน เห็นไหนรับตาสังเห็นดู เบิ้ง โม มารับตาสังก่อนบึกจักวิมันจักวิมันจักวิมันจักวิอ่ะรับตาสังเห็นไหนรับตาสังนะเห็นไหนรับตาสังเห็นดู เห็นไหนรับตาสังนะ นาบูดนาบูด ขี้ดังอ่ะรับตาสัง คือว่าเห็ดใส่หมูเป็นแต่เห็ดดูรับตาสังนะ อำลาพระจากเลยพี่น้องเอ้ยช่างมาเด้ คุณเด้คุณเด้ บายบายบัดนี้บายบายอีกบัดสุดท้ายอืมอืม ปีคืน <laughs> บายบาย บายบายป้าลุง
บายบายนะแม่
โอ้
เฮ็ดได้บายบาย
อืมอืมสิเฮ็ดหยังเนาะ สิบ่ตกซะบ่เนาะเอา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 ปากแตกเด้อ
โตคือสั่ง
อืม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  อืมอืม หัวออกมาอย่างน้อยเออ กะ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  ไปแล้วมึงเอ้ยสั่งมึงเด้